รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติมและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละคร โดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และมิได้มีเจตนา ชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีความผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
นี่เธอเป็นพยาบาลนะ จะมาสติแตกทุกครั้งเวลามีคนตายไม่ได้
เฮ้ย คุณ คุณทำเองไม่ได้หรอคะ ให้ฉันช่วยเถอะ
คำพูดของพยาบาลที่เห็นคนตายและช็อกเนี่ยจะเชื่อได้แค่ไหน ผมขอโทษนะที่พูดไม่ดีใส่คุณนะคุณพยาบาลครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนแกที่ชื่อมุกอะเขาเป็นอะไรปะ
มุกมันมีสภาวะไม่ปกติทางจิตอะไม่อยากให้ผู้ชายเข้าใกล้
เอ้ยทำไมไม่เก็บให้หน่อยวะ ทำมาเป็นสำออย
ช่างแม่งเถอะ ดูสภาพ อย่าว่าไปเก็บลูกบาสเลย แค่มันเดินอะลมพัดก็ปลิวแล้ว
เออจริง คนบ้าอะไรวะ ใส่เสื้อกันหนาวหน้าร้อน ไม่ร้อนเหรอวะ คนบ้า
เออ กูว่างั้นแหละ
ไปเถอะปะ
ตะวันกินข้าว
แป๊บนึง
เป็นหนี้แล้วไม่จ่ายเหรอมึงอ่ะ
พี่ผมขอเวลาอาทิตย์นึงได้ไหมครับพี่
ขอเวลาเหรอ เฮ้ย
ขอร้องครับพี่
ขอเวลาเหรอ เฮ้ย
ขอกันนะพี่
ไม่จ่ายเหรอมาแล้วทำอะไรเสียงดังเนี่ย
ไม่จ่ายเหรอฮะฮะ
จ่ายไม่จ่าย
ตะวัน
ขอ
ไป ไป ไปไป
ไป
ไป
ไป เอาไม่จ่าย
จ่ายไหม
ไป ไป แบบนี้ ดี โอเคเยี่ยมเยี่ยม โอเค เอา มาหาใครครับ ครับผม
เอ่อ คือผม
เฮ้ย
เอ่อ
ใจเย็นหายใจลึกๆอ่ะ โอเค อ่าวิธีนี้นักกีฬาเขารู้ดีครับเอาไว้ใช้เรียกสติก่อนแข่ง เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย นะโอเคครับ อ่าแล้วมารับๆล่อๆนี่มาทำอะไรครับ
อ่า ผม ผมอยากเป็นนักกีฬาเหมือนพวกพี่อะครับ คือ ผมอยากแข็งแรง อยากสู้คนอื่นได้แล้วก็ อยากชนะบ้างครับ
เฮ้ย ดีดี
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ดี แต่อย่ากดดันตัวเองนะเดี๋ยวจะพลาดเอาได้
ผมไม่พลาดหรอกครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ดีตั้งใจสู้ๆทำได้สู้ครับ
ครับ ครับ
ทานข้าวที่ทางโรงพยาบาลจัดให้วันหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้คนไข้ก็ได้ออกไปทานของอร่อยอย่างที่คนไข้ชอบแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มาหาปาเหรอคะ เอองั้นเดี๋ยวฉันไปตามให้นะ
เปล่าครับ พรุ่งนี้ผมจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว คุณพอจะมีเวลาคุยกับผมหน่อยไหม
พอดีฉันกำลังอยู่ในเวลางานนะคะคงจะไม่สะดวก
แต่ว่าผมเป็นคนไข้นะ พยาบาลคุยกับคนไข้เนี่ยก็น่าจะถือว่าเป็นเรื่องงานได้นะ
คุณเป็นคนบอกฉันเองว่าอาการคุณหายดีจนจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว คุณมีอะไรจะต้องคุยกับฉันอีกเหรอคะ
มันเป็นอย่างนี้นะ คือมุกมันมีสภาวะไม่ปกติทางจิตอะ แบบไม่อยากให้ผู้ชายเข้าใกล้แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ อย่างเวลามีคนมาจีบอะ ก็เลยดูเหมือนนางจะเล่นด้วย แต่สุดท้าย นางก็เทหมดทุกคนเลยอะ
ทำไมคุณถึงไม่ชอบเวลาที่ใครเข้ามาใกล้ๆอะครับ
มุก ไปช่วยข้างในหน่อยสิ แก พี่ตะวันยังวุ่นวายกับแกอยู่หรือเปล่า
เปล่านี่ไม่มีอะไร
คือถ้าเขายังยุ่งกับแกมากเนี่ยแกก็บอกเขาตรงๆได้เลยนะว่าแกไม่ชอบ คือฉันไม่อยากให้แกต้องมาอึดอัดเพราะพี่ชายฉันอะ
ขอบใจมากเลยนะแกที่เป็นห่วงฉันอะ แต่พรุ่งนี้เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่ก็คงไม่ได้เจอกันแล้วแหละ
งั้นก็ ดีแล้ว ฉันก็ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นอะ ถึงบ้านปลอดภัยดีใช่
เออขอบใจมากที่ดูแลฉันอย่างดี
ฉันแค่ทำตามหน้าที่
ผมถึงบ้านแล้วนะ อยากบอกให้คุณรู้ เห็นข้อความแล้วรับแอดผมด้วยนะ ที่ผมไปหาคุณเพราะมีเรื่องอยากปรึกษาคุณจริงๆ ผมกลัวว่าขาของผมมันจะกลับมาใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม คิดว่าคุณจะไม่รับแอดผมซะละ
ทำไมคุณถึงอยากปรึกษาฉันคะ คุณหมอไม่ได้บอกวิธีดูแลตัวเองก่อนออกจากโรงพยาบาลเหรอคะ
อ่า บอกครับ แต่ไม่ได้บอกวิธีทำใจถ้ามันไม่เหมือนเดิมอะครับ
แล้วปานล่ะคะ เขาเป็นญาติคุณไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่โทรหาเขา
ก็ ถ้าผมบอกปานอะทั้งปานทั้งอาผม พ่อของปานนะครับ เขาคงพากันเป็นห่วงผมไปหมดอะ ผมไม่ได้อยากให้ใครมาเป็นห่วงอะครับ ผมแค่อยากได้กำลังใจ
ฉันคิดว่าชีวิตคนเราอ่ะ ก็ต้องเจอกับความผิดหวังแล้วก็ความสูญเสียหลายครั้ง บางคนอาจจะเจอจนไม่รู้จะรับมือยังไงไหว แต่ในเมื่อ สุดท้ายแล้วชีวิตคนเรามันก็เลือกไม่ได้ว่า เราจะต้องเจอกับอะไร เพราะฉะนั้นเราก็คงได้แต่ยอมรับความจริง แล้วก็หาวิธีเดินต่อไปให้เจ็บน้อยที่สุด
ฟังดูเหมือนไม่ใช่การให้กำลังใจเลยนะครับ
ฉันเป็นคนปลอบใครไม่เก่งนะคะ คงได้แต่พูดในสิ่งที่เชื่อ
เอ้ยผมไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะครับ เพราะว่าคุณบอกให้ผมมองทุกอย่างตามความจริง ไม่ได้คิดแต่ว่าเราจะต้องทำมันได้อย่างเดียว ใครว่าคุณไม่เหมาะจะเป็นพยาบาลเนี่ยผมว่าไม่จริงนะ เพราะคุณเป็นคนที่พร้อมดูแลคนอื่นทั้งร่างกายทั้งจิตใจเลย แค่นี้ก็พอแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้มีข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลไบร์ท เราติดงานอยู่อ่ะ เดี๋ยวฝึกงานเสร็จแล้วเย็นนี้เจอกัน แค่นี้ก่อนนะ มาแล้วค่ะ เช็ดตัวต่อนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความเสียง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความเสียง กรุณาฝากข้อความของคุณ
ไบร์ท มาแล้ว ไบร์ท หลับเหรอ ไบร์ท ไบร์ท ตื่นได้แล้ว ไบร์ท หลับอะไรขนาดเนี้ย
รักใครอาจจะต้องเจ็บ รักใครสุดท้ายแม้ต้องจาก อาจจะเคยเจอความผิดหวังมาตั้งมากมายเคยร้องไห้ให้กับรักที่เคยเชื่อใจ ตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมั่นในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดิน
ฉันกำลังสงสัยว่าอาการแปลกๆของนางเวลาทำงานไม่น่าเป็นแค่ความเครียดอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับผัวนางที่ตายไปอะ